หมายเลขเก้าเอกชัยฤทธิพันธ์หมายเลขสิบเอ็ดณัฐพล ทับถนนหมายเลขสิบสี่นพรัตน์สกุลออส ชุดนักเรียนตราเรือใบสินค้าดีมีคุณภาพในราคาต้องชุดนักเรียนตราเรือใบโรงเรียนนานาชาติอุดรธานี อย่าไม่เสียบอลครับลูกนี้ออกบอลแล้วนะครับสุทธิลักษณ์เปิดเข้ามาตรงกลาง ไม่มีเพื่อนครับโอ้ ไม่ได้บอลกลับมาอยู่ของทางด้าน สารคามลูกนี้ยังไงครับไม่ล้ำหน้าด้วย ณัฐพลลองยิงครับลูกนี้ โอ้ลูกนี้เสียบอลเลยครับลากจี้เข้ามากำตัวลงยิงครับ แต่บอลก็ยังอยู่ที่ทางด้านสารคามลองยิงไกลครับลูกนี้ ลูกนี้ครับธีรพงษ์มองเพื่อนแล้วเปิดเข้ามาตรงกลางประตูครับ ได้โมงครับลูกนี้ เปลี่ยนข้างโอ้ลูกนี้ไม่เปิดครับไหลสั้นๆมาครับ เปิดเข้ามาตรงกลางลูกนี้ โอ้โห ยังไงครับอาณาชาเปิดบอลขึ้นมาเลยครับ ก็ผู้ตัดสินครับเป่าหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
ก็มา ร่วมส่งกำลังใจร่วมเชียร์ครับสี่สิบห้านาทีสุดท้าย โอ้ลูกนี้อือหือ โอ้ ผู้รอผู้ตัดสินให้สัญญาณ นะครับลูกนี้ยิงครับโอ้โห เป็นประตูเลยครับ ไม่พลาดครับของทางด้านผู้เล่นหมายเลขสามสิบสองครับ เอเลเวโต
สโมสรมหาสารคามสามใบเถาเอฟซีได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ จากผู้เล่นหมายเลขสามสิบสอง อาเลียตูดาซินวา
นี่เปิดยาวขึ้นมาแล้วครับ ยังไงอืมก็ยังไม่พ้นแนวรับ เขี่ยบอล เขี่ยบอลกลับมาได้ครับลูกนี้อืม จังหวะนี้ผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง ผลปรากฏว่าทีมเยือนครับสโมสรมหาสารคามสามใบเถาเอฟซีเอาชนะเจ้าบ้านอุดรยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์
ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็น ทางด้าน